เวลาเราพูดคำว่าเกษียณเราก็จะรู้สึกว่าเป็นเรื่องของคนแก่ แต่เราก็แก่ลงทุกวันใช่ไหมคะ เผลอแป๊บเดียวนี่ก็เลข4แล้วอะไรเงี้ยรู้สึกว่าเพิ่งผ่านวัยรุ่นมาหยกๆเหมือนกันนะคะ คือการวางแผนชีวิตก่อนวัยเกษียณดูเหมือนเป็นเรื่องของคนแก่ แต่จริงๆมันคือการวางเป้าหมายชีวิตหรือการตั้งเป้าหมายชีวิตนั่นแหละค่ะ ยิ่งวางแผนได้เร็วเท่าไหร่พี่ว่ายิ่งดีเท่านั้นเลย เพราะว่ามันก็เหมือนเป็นหลักประกันการใช้ชีวิตในอีกช่วงวัยก็ต้องเตรียมตัวเนิ่นๆก็จะดี เตรียมเรื่องอะไรบ้างใช่ไหมคะ ก็เตรียมกายให้แข็งแรง เตรียมใจให้แข็งแกร่ง แล้วก็เตรียมตังค์ติดตัวไว้ด้วย <laughs> อันนี้จะดี การวางแผนชีวิตอันดับแรกเนี่ยทำไมเราต้องเตรียมกายให้แข็งแรง ก็เพื่อให้เราไม่ป่วยไง ให้เราดูแลตัวเองได้ ไม่เป็นภาระกับใครนะคะ อย่างพี่ผิงเนี่ยเป็นคนโสดใช่ไหมคะ ไม่มีใครดูแลเราแน่ๆเนาะตอนแก่แต่ anyway นะ พี่ผิงว่าถึงแม้เราจะมีลูกนะ ก็ไม่แน่หรอกว่าเขาจะดูแลเราใช่ปะอย่างที่เราหวังเนาะ เพราะว่าพึ่งตัวเองเนี่ยผิงว่าดีที่สุดเลย ชัวร์สุด สบายใจที่สุดด้วย แต่ที่คำถามมันคือว่าต้องทำอะไรบ้าง ต้องทำตอนนี้เลยเหรอ ตอนนี้เราแข็งแรงดีนะ ใช่เพราะว่าจะแข็งแรงได้เนี่ยรู้ไหมคะเกี่ยวกับนิสัยของเรานะแล้วนิสัยมันต้องใช้เวลาในการสร้างไงไม่งั้นนะเราจะกลายเป็นบุคคลที่พึ่งแต่หมอพึ่งแต่ยาอย่างเดียวเลยอะเพราะว่าเราไม่ได้ฝึกสังเกตตัวเองเลยคนเรานะคะถ้ารู้จักดำเนินชีวิตให้เข้าจังหวะกับนาฬิกาชีวิตนะหรือ body clock ได้เนี่ยร่างกายจะไม่รวนง่ายคือเครื่องมันไม่พังเร็วไม่ป่วยง่ายหรือว่าถ้าป่วยก็หายไวแต่ถ้าเราชอบไปฝืนเนาะเวลากินก็ไม่กินเวลานอนก็ไม่นอนเวลาขับถ่ายก็อั้นเอาไว้แบบนี้ร่างกายมันทำไมคะมันประท้วงค่ะประท้วงเร็วไปว่าอะไรคะอาจจะเกิดโรคตั้งแต่เราอายุยังไม่เยอะหรืออาจจะดูแก่ก่อนวัยได้นะเพราะว่าเราใช้งานมันหักโหมเกินไปทีนี้ถ้าเราได้มีโอกาสศึกษาเนาะว่าอวัยวะต่างๆของร่างกายของเรามันทำงานยังไงเพราะว่ามันทำงานเป็นเวลาของมันไงแต่เราอะดันมีกิจวัตรที่ไม่เป็นเวลาแบบนี้ร่างกายมันทำไมคะมันสับสนคือมันเอาใจเราไม่ถูกไงแล้วสิ่งนี้คือร่างกายเราอยู่กับตัวเรา24ชั่วโมงใช่ไหมแล้วเราไม่สังเกตจะเป็นยังไงล่ะเราก็อยู่กับมันลำบากนะคะซึ่งเพียงแค่เราฝึกสังเกตนะพี่คิดว่านะจะช่วยลดค่ายาช่วยลดค่าหมอไปได้บานเลยนะอ่ะง่ายๆเลยนะนอนให้เป็นเวลาไม่นอนเกิน4 ทุ่มดีที่สุดเพราะอะไรคะเราก็ได้ฟังมาเยอะมากเลยว่า growth hormone จะทำงานอ่ะถูกไหมมันก็จะทำงานได้ตามธรรมชาติของมันพอนอนได้ไวเป็นไงคะเราก็นอนเต็มอิ่มเต็มอิ่มมันก็จะตื่นเองตื่นเองก็คือเราก็ตื่นเช้าได้นะมันจะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปใช่ไหมคะพอเราตื่นเช้าได้อย่างเงี้ยก็มีเวลายืดเส้นยืดสายออกกำลังกายเพื่อให้ร่างกายฟินจากสารเอนโดฟินเราก็จะรู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าไม่เหี่ยวเฉาเหงาหอยในยามเช้านี่ไงแค่ปรับเวลานอนเห็นไหมคะได้เรื่องเวลาตื่นเวลาออกกำลังกายไปในตัวแต่ก็ยังไม่หมดเพราะอีกเรื่องนึงที่สำคัญมากๆเลยคือเรื่องอะไรรู้ไหมกินค่ะเราต้องพยายามกินให้ตรงเวลาเนาะไม่ปล่อยให้มันหิวนะเราก็กินให้เป็นเวลาเช่นนี่เวลานอนดันอยากกิน แล้วแถมไม่ได้กินน้อยๆนะกินแบบจุกๆด้วยนะแล้วก็ต้องมีเรื่องของวินัยการกินคืออะไรคะก็คือเวลาเราเอาของเข้ามันง่ายเนาะแต่ออกบางทีมันก็ยากกันนะคืออย่าไปคิดว่าอะไรที่มันเข้าปากแล้วมันต้องออกทางก้นอย่างเดียวไงคือมันไปสะสมตามส่วนต่างๆก่อนที่มันจะขับออกมานะที่เราอ้วนลงพุงอะไรเงี้ยเพราะอะไรฮะก็ไขมันส่วนเกินโรคของคนส่วนใหญ่ปัจจุบันนะก็เกิดจากพฤติกรรมการกินของเราเป็นหลักเราเน้นการกิน ของอร่อยเป็นประจำซ้ำๆนะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการกินก็คือตั้งสตินิดนึงก่อนจะเอาเข้าปากคิดนิดนึง ไม่งั้นนะเราอาจจะต้องเอาเงินที่เราแบบหามรุ่งหามค่ำทำงานไปบำรุงโรงพยาบาลค่ะ <laughs> เพราะว่า you are what you eat จริงๆนะคะ ลองท่องให้ขึ้นใจนะ แล้วเราจะกินอาหารแล้วมันไม่เกิดโรค กินแล้วเหมือนเป็นยาดีไหมคะ การวางแผนชีวิตข้อ 2 ก็คือการเตรียมใจให้แข็งแกร่งนะคะ เรื่องใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กายเลยนะ เขาถึงบอกว่าใจเป็นนายกายเป็นบ่าว เวลามันเตือนนะว่าใจมันไม่โอเคเป็นยังไงคะก็น้อยใจเสียใจเศร้าใจซึมเซ็งเบื่อกลุ้มเครียดกังวลพวกนี้ใช้หมดเลยนะคะ เป็นอาการทางใจเนาะเรียกว่า mental symptoms ก็ได้นะคะ แต่เราได้ยินไหม แล้วเราจะจัดการยังไงกับอาการเหล่านี้ แล้วเรารู้วิธีการจัดการที่ถูกต้องหรือเปล่า จัดการมันเป็นประจำหรือเปล่า หรือว่าป่วยทีก็จัดการที ถ้าร่างกายนะ เราต้องกินข้าว ต้องขับถ่าย ต้องอาบน้ำ ต้องนอนทุกวัน คิดว่าใจอะต้องพักต้องเติมพลังทุกวันด้วยไหมคะ แน่นอนนะ ใจอะมันต้องการ แต่เราอะทำไมคะไม่ค่อยตอบสนองหรือเปล่าใช่ไหมคือถ้าไม่อยากป่วยใจนะเห็นว่าเราต้องรู้จักดูแลใจด้วยการทำสมาธิค่ะ เพราะสมาธิเป็นกระบวนการ rest reset แล้วก็ refresh ค่ะ rest คืออะไรใช่ไหมก็คือการพักด้วยการทำใจให้หยุดนิ่งไม่คิดปล่อยวางเรื่องราวต่างๆลงไปบ้างนะคะ เพื่อให้เขากลับมามีพลังมีกำลังที่เรียกว่าพลังใจกำลังใจนี่แหละในการที่จะเดินต่อไปในการ move on ส่วน reset ก็คืออะไรก็คือการปรับเปลี่ยนอารมณ์ปล่อยวางอารมณ์เอาขยะออกจากใจบ้างจะได้ไม่หนักไม่หนักใจ ส่วน refresh ก็คือการ heal ใจเนาะให้สดใสเบิกบานมีความสุขสงบเย็น ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ควรทำเป็นประจำ เพราะว่าคนเราก็มีความคิดอารมณ์ความรู้สึกผ่านเข้ามาในใจตลอด 24 ชั่วโมงเช่นกันนะคะ ถ้าไม่อยากเหนื่อยก็ต้องรู้จักพักใจนะคะ ทั้งหมดที่พูดมาเนี่ยนะคะ เป็นสุขภาพเชิงป้องกันนะที่เราช่วยตัวเองได้นะคะ ถ้าเรารู้จักดูแลก็จะไม่ป่วยทั้งกายและใจเลยค่ะการวางแผนชีวิตข้อที่ 3 ก็คือการเตรียมตังค์ติดตัวไว้ เรายังอยู่ในโลกไง แล้วโลกนี้ก็เต็มไปด้วย disruption ใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นโรคระบาด สงครามอ่ะโอเค สงครามจะไม่ได้กระทบความปลอดภัยโดยตรงนะ แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เพิ่มขึ้นนะ เช่น ค่าน้ำมัน ค่าอาหาร ภาวะเงินเฟ้อเงินฝืดตลาดหุ้นร่วง ความผันผวนเหล่านี้เกิดได้หมดเลยแปลว่า ถ้าเราไม่มีเงินเก็บเงินออมเสี่ยงเหมือนกันนะคะ ใครที่รู้สึกว่าเราไม่มีเงินเหลือเก็บนะ พี่ผิงอยากแนะนำวิธีง่ายๆ ใครๆก็ทำได้เลยนะคะ ลองอะไรรู้ไหมลอง list รายการของกินของใช้ที่เราสามารถงดได้ คือมันไม่ได้จำเป็นไง แต่เราทำไมคะ อยากจะใช้เฉยๆ มันแบบมันแค่เติมเต็มความอยากบางอย่างเฉยๆอะสมมตินะอ่ะเราติดชานมอ่ะเราต้องกินวันละ 2 แก้ว ตีว่าแก้วละ 45 บาท 2 แก้ว 90 คูณไป 30 วันเท่าไหร่ 2,700 คูณ 12 เดือนเป็นเท่าไหร่ 12,400 อะดูเหมือนไม่เยอะนะแต่อาจจะเท่ากับเงินเดือนเดือนหนึ่งเลยก็ได้นะแล้วถ้าเราเอาเงินก้อนเนี้ยไปลงทุนในกองทุนรวมพันธบัตรรัฐบาลสินทรัพย์อะไรก็ที่มันเพิ่มมูลค่าจะเป็นยังไงคะนี่ไง ออมเก่งลงทุนเป็นสร้างอิสระทางการเงินได้นะด้วยการเริ่มต้นแบบง่ายๆแบบเล็กๆเลยอะค่ะแค่ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็นลงเดือนละ1อย่างเองและถ้าเกิดทำได้นะทำทุกเดือนติดกัน1ปีแปลว่าเราลดไปได้เท่าไหร่12อย่างเลยนะคะถ้าเราทำได้ทั้ง3อย่างเรารอดแล้วล่ะค่ะแต่ถ้าอยากสร้างคุณค่าให้ชีวิตเพิ่มเติมนะคะแนะนำนี่เลยค่ะลองหากิจกรรมการกุศลที่เป็นสาธารณประโยชน์ทำด้วยนะจะยิ่งดีมากๆเลยเพราะว่าจะทำให้เราเนี่ยได้ใช้เวลาให้เกิดประโยชน์ต่อเขาแล้วก็เราเองค่ะได้ใช้ความรู้ทักษะประสบการณ์ที่เราสั่งสมมาตลอดชีวิตนะคะให้กับสังคมมันก็เหมือนเป็นการเรียนรู้พัฒนาตัวเองแบบไม่หยุดยั้งแบบไม่มีที่สิ้นสุดแล้วยังเป็นการเปิดโอกาสให้เราได้เจอเพื่อนใหม่ต่างวัยด้วยนะผลวิจัยบอกนะคะว่าคนที่ทำงานจิตอาสามักจะมี EQ สูงกว่ามีความเครียดน้อยกว่าเข้ากับคนได้ง่ายกว่ามี empathy สูงกว่าคนที่ไม่ได้ทำเรายิ่งเดี๋ยวนี้นะเขามีธนาคารเวลาด้วยนะคะลองเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะทั้งหมดนี้ที่พูดเลยนะมันจะเกิดไม่ได้นะคะถ้าไม่มีการตั้งเป้าหมายชีวิตหรือไม่มีการวางแผนชีวิตล่วงหน้าและ mindset ที่มีต่อตัวเองต่อโลกต่อชีวิตที่ดีและถูกต้องอันนี้ก็จำเป็นมากๆที่จะทำให้สิ่งที่พูดมาทั้งหมดเนี้ยเป็นจริงนะคะสิ่งเหล่านี้แหละนะคะก็จะเป็นแรงผลักดันให้เรามีชีวิตวัยเกษียณหรือก่อนวัยเกษียณที่มีความสุขยิ่งกว่าตอนไหนๆเลยค่ะ